สวัสดีครับ น่าจะเป็นคลิปที่หลาย ๆ ท่าน เพื่อน ๆ หลายคนรอคอยนะครับ ก็เป็นคลิปแรกด้วยที่อาจจะมีความยาวสักหน่อย ครั้งแรกสำหรับผมด้วย ที่มีการอัดคลิปลักษณะนี้ ผมออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่เซียน ไม่ใช่คนเก่งนะครับ เป็นแค่คนทำเป็น คนเล่น ชื่นชอบ ลองผิดลองถูกครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมไม่เรียกว่าเป็นการสอนนะฮะ ผมเรียกว่าเป็นการแนะนำนะครับ แนะนำในสิ่งที่ผมทำได้ แล้วก็เอามาบอกกล่าว เอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับรู้และลองทำตามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้เราจะลองเจ้าเครื่องตัวนี้กันนะครับ แกะกล่องมาเลย เดิมๆนะครับ เปิดมา มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ขึ้นมาก็เข้า Zello เลย กดแบ็กออกไป มันก็จะอยู่แค่นี้ ไปไหนไม่ได้ ซ้ายขวาก็ไม่ได้ ขึ้นบนลงล่างได้อย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเจ้าเนี่ย ให้มันน่าใช้มากขึ้น เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับเพื่อนๆ นะฮะ ไฟล์แอปไฟล์โปรแกรมต่างๆ ผมได้ไปแชร์ไว้ในกลุ่ม LINE Open Chat นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปตามลิงก์หรือตาม QR Code ที่ผมได้แนบไว้แล้วกันนะครับ ไปดาวน์โหลดจากในนั้นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำหรือวิธีการติดตั้งกันนะครับ ย้ำนะครับ เป็นคลิปแนะนำไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สอนนะครับ ผมไม่ใช่ผู้รู้ผู้เก่งอะไรมาจากไหน แค่คนทำเป็นนะครับ แค่ทำได้ครับ ลองผิดลองถูก ลองจนทำได้ครับ เลยเอามาบอกเล่าเพื่อนๆได้ลองเล่นกัน ให้เข้าถึง POC กันง่ายขึ้นมากขึ้นครับ นี่คือเจตนาของผม เราไปทำกันดูครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็สายโปรแกรมครับ ก็เป็นสายชาร์จโทรศัพท์ทั่วๆไปครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้ ก็เป็นไทอะไรเขาเรียกมินิใช่ไหมฮะมินิ USB นะครับ แนะนำว่าให้เป็นแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เอาสายที่แถมมากับกล่องนะครับ เพราะนั่นมันไม่ใช่สาย Data ไว้สำหรับเป็นสายชาร์จอย่างเดียวนะครับ เราก็เสียบทุกอย่างลงไป โอเค เราก็เริ่มครับ ผมใช้แอปตัวนี้นะครับในการซิงค์ตัวเครื่องเข้ากับตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเรา เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ อันนี้ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ ทีนี้ ประมาณนี้ครับ ผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ ดูไปก่อนครับ เห็นไหมครับ เครื่อง POC เรา หน้าตาเป็นยังไง ในจอคอมก็เป็นแบบนั้น นะครับ เริ่มเลยครับ ผมก็จะย่อหน้าต่างนี้ลงมา ผมก็จะไปเรียกแอป แอปแรกที่ผมจะติดตั้งก็คือ Big Launcher ครับ ผมก็ใช้วิธีการลากเลยครับ คลิกซ้ายนะครับ มาวางตรงเนี้ย แล้วก็ปล่อยครับ สังเกตครับ มันกำลังติดตั้งอยู่ เรามองตรงนี้ครับ ถ้าขึ้น successfully install เนี่ย แสดงว่าเสร็จแล้วครับ แสดงเราเสร็จไปแล้ว 1 แอป นะฮะ นี่เราติดตั้ง Big Launcher ไปแล้ว สไตล์การทำของผมนะครับ ผมก็จะ นี่เราคลิกขวาก็ได้ครับ เรียกหน้าจอขึ้นมา หลังจากนี้ผมก็จะไปย่อครับ ย่อขนาดหน้าจอให้มันเล็กลง นะครับ เราก็กดอันนี้ย่อไปก่อน แล้วเราไปเรียกโปรแกรมนี้ใหม่ครั้งหนึ่ง ดับเบิลคลิก นะครับ ขั้นตอนนะครับ ให้เพื่อนๆกด Shift ค้างไว้ แล้วไปคลิกขวานะครับ ที่ตรงโปรแกรมเนี่ยครับ ชื่อเนี่ย ให้มันขึ้นเนี่ยครับ Open PowerShell Window here นะครับ เพื่อนคลิกซ้ายเข้าไปเลยครับ มันก็จะมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพิมพ์คำสั่งครับ A D เอาไม่ใช่ดิ เปลี่ยนภาษาก่อน A D ไม่ใช่ A D B dot E X E เว้นวรรค U S B Enter คำสั่งต่อไปครับ dot slash A D B dot E X E เว้นวรรค shell ครับ S H E L L Enter ครับ มันก็จะมาคำสั่งตรงนี้ครับ สังเกตนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ W M เว้นวรรค density D E N S I T Y เว้นวรรค นี่คือขนาดนะครับ ผมใส่สัก 75 แล้วกันนะครับ ตัวเลข เสร็จกด enter ครับ เสร็จแล้วครับ ขนาดหน้าจอก็จะถูกย่อลง เรียบร้อยครับ เราก็ปิดแอปนี้ครับ ปิดตรงนี้ไป นี่เราก็ย่อไปก็ได้ ย่อลงมา เดี๋ยวนะ เราก็ไปเรียกนี่ขึ้นมาใหม่รอบนึงครับ ดับเบิลคลิกครับ ขึ้นมาแล้ว นี่เราย่อไปก่อนก็ได้ ยังไม่ใช้งาน ขยายหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยครับ จะได้ทำงานกันง่าย มองเห็นง่ายๆ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงขอบเนี่ยครับ ขอบระหว่างเวลากับสัญลักษณ์ซิมแบตเตอรี่นะครับ คลิกซ้ายค้างครับ แล้วก็ลากลงมา เพื่อนๆไปคลิกสัญลักษณ์รูปสีฟ้าตรงนี้ครับ รูปคนเนี่ยครับ ติ๊กเครื่องหมายฟันเฟืองครับ อันดับแรกเลย เปลี่ยนภาษาก่อนครับ เลือกลงมา จนมาเจอรูปโลกเนี่ยครับ บรรทัดแรกเลยครับ language เลือกเป็นภาษาไทยครับ หาครับ คำว่าไทยอยู่ตรงไหน อยู่ในเอ่ย เจอแล้วครับ คลิกไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาที่เราจะตั้งค่าคืออะไร อันนี้แล้วกันนะครับ แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ติ๊กไปครับ ขึ้นหรือยังครับ ขึ้นแล้ว เท่าไหร่ 98% เห็นไหมครับ เราทำได้ไม่ยากอะไรครับ อะไรดีที่เหลือ เอาเป็นปุ่มอันนี้แล้วกันนะครับ ปุ่ม K-App นี่นะครับ เราก็จะมาหาตรงนี้มาเจอครับนะ ปุ่มหน้าแรกเราเลื่อนลงมาครับ เอาอันนี้แล้วกัน การแตะ2ครั้งครับ ไปติ๊กหัวข้อ ตัวสลับแอปล่าสุดครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ไปเฉลยนะครับ ว่าเราจะใช้งานกันยังไง กด back ออกไป อะไรอีก ไปที่โหมดแสงสว่าง เราไปเลือกเวลาหน่อยแล้วกันครับ ของเก่าเท่าไหร่1 นาที เอาได้อยู่ ไม่เป็นไร สำหรับคนที่สายตาสั้น มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ไปเปลี่ยนแล้วกันตรงนี้ครับ ขนาดอักษร ผมเลือกใหญ่สุดไปเลยครับ จะได้มองชัดๆ เป็นไงครับ ใหญ่ดีไหมครับ ไม่ยากครับ คลิกขวาครับ กด back ออกไป กด back ออกไป เมื่อกี้นะครับ ที่เราติดตั้งปุ่มล้างแอปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ลองดูครับ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ มันจะมาแบบเนี้ย เราก็ไปคลิกตรงนี้ครับ ล้างทั้งหมด เห็นไหมครับ เจ้า launcher ที่เราเพิ่งติดไปเนี่ย Big Launcher เนี่ย มันก็จะมาโผล่ตรงเนี้ย เราก็คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกทุกครั้งครับ ติ๊กก็หมายถูกหมดเลยครับ ถูก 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 กด back กดเกินไปหน่อย กลับออกมา เห็นไหมครับ เจ้ามือถือเราก็ตอนนี้เป็นไงวิทยุของเรา เปลี่ยนรูปลักษณ์น่าใช้ไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการติดตั้งแอปที่เหลือนะครับ เราก็เปิดตัวนี้มาดูหน่อยก็ได้ เราก็ย่อมาครับ เพื่อเอาไปดูการทำงานว่าเราติดตั้งแอปเสร็จหรือยัง ผมอธิบายแบบบ้านๆนะครับ ผมย้ำว่าผมไม่ได้ช่างนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ เสนอแนะกันเข้ามาได้ครับ ย้ำนะครับ ผมไม่ได้ช่างไม่ได้เก่งอะไร แค่ทำเป็นครับ เล่นกันในกลุ่มครับ จนทำได้ครับ เท่านั้นเองนะครับ เราก็เรียกแอปขึ้นมาครับ แอปต่างๆ ที่ผมแชร์ไปให้แล้วในกลุ่ม Open Chat นะครับ ใน LINE นะครับ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดกันมาติดตั้งนะครับ ผมติดตั้งแอปอะไรเดียแอป DB Switch ใช่ไหมครับ ผมก็ลากมาจอดับคลิกขวาครับ เรียกจอขึ้นมา เนี่ยครับ DB Switch ครับ เราก็ลากมันครับ มาปล่อยตรงที่ว่างในสี่เหลี่ยมนะครับ ปึ้ง แล้วดูการทำงานนะครับ มันก็จะวิ่งตึ๊ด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 เห็นไหมครับ successfully install เสร็จสิ้นครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งแอป ลากอีกต่อ อะไรดี File Manager เอาลากมา ก็ดูครับ รอครับ จนกระทั่งมันขึ้นคำว่า Successfully install ครับ หมายความว่าเสร็จสิ้นแล้ว เราต้องติดตั้งแต่ละไฟล์ให้เสร็จ แต่ละแอปให้เสร็จก่อนนะครับ อย่าติดตั้งพร้อมกันทั้งหมด ต้องติดตั้งลากทีละไฟล์จนกระทั่งเสร็จสิ้น เราถึงจะลากไฟล์ต่อไปได้นะครับ เสร็จสิ้นครับ Google Play ครับ สำคัญครับ สำหรับคนที่จะเล่นแอป TeamSpeak ครับ ต้องติดแอปตัวนี้ด้วยนะครับ Google Play ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์มันขึ้นอยู่เนี่ย มันวิ่งอยู่ก็ติดตั้งไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่เสร็จครับ ห้ามติดตั้งไฟล์ตัวอื่นในขณะที่ไฟล์แรกที่เราติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับ ลองขยายหน้าต่างดูสิ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้ามันขึ้นว่า successfully install เนี่ย แสดงว่าเสร็จแล้ว เราถึงจะติดตั้งไฟล์ลำดับต่อไปได้นะครับ ย้ำนะครับตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อนสมาชิก อันนี้อะไรนะ แอป Real PTT ครับ เอาลองดูครับ คลิกขวาครับ เรียกหน้าจอขึ้นมา รอครับ ยังไม่เสร็จ ตราบใดที่มันยังไม่ขึ้นคำว่า successfully install รอครับ เสร็จแล้ว เอาอะไรดี เอา Spender ด้วย เอาแอป Spender ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้แล้วนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ยากครับ เรียบร้อยครับ คลิกขวาครับ เรียกหน้าจอขึ้นมา และแอป TeamSpeak หรือ TS3 ที่หลายๆคนถามหาครับ ติดตั้งครับ แล้วก็รอเวลา เรียบร้อยครับ และติดตั้งแอป Zello ครับ เอาล่ะ เรียบร้อยครับ เมื่อเราติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ เราก็ย่อหน้าต่างนี้ก็ได้ครับ จะได้ไม่เกะกะ เอาละครับ ผมก็จะย่อหน้าต่างนี้ด้วยนะครับตรงนี้ใหญ่ๆเลย เพื่อนๆสมาชิกจะได้เห็นกันชัดๆ เอาละครับ เห็นชัดกันไหมครับ โอเค ผมพยายามขยับกล้องนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างบัญชีกันก่อนครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงขอบเนี่ยครับ บริเวณเนี้ครับ กดคลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากลงมาครับ เหมือนเดิมครับ ไปคลิกรูปคนสีฟ้าเนี่ยครับ ไปกดรูปฟันเฟืองครับ มันก็จะดีดมาหน้าตาเนี่ย การตั้งค่า ให้เราไปรูปคนตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตึ๊ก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 นี่นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วเราไปจะกดเครื่องหมายบวกนี่ครับ เพิ่มบัญชีครับ เห็นไหมครับ อ๋อ ขออภัยครับ ผมลืมเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi สักครู่ครับ สักครู่ครับ กดแบ็กเข้าไปก่อน เครื่องนี้ผมไม่ได้ใส่ซิมนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเชื่อม Wi-Fi ที่บ้านก่อนครับ เอาละครับ Wi-Fi เชื่อมแล้ว กลับไปที่หน้าการตั้งค่าใหม่อีกรอบนึงครับ มาตรงนี้ครับ เอาละครับ ตรงนี้นะครับ รูปคนนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ กดเพิ่มบัญชีครับ รอครับ ตรงนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเล่นแอป TeamSpeak 3 ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนสมาชิกใส่อีเมลของเพื่อนสมาชิกนะครับ ใส่รหัสครับ เลือกยอมรับครับ ถัดไปครับ เห็นไหมครับ เครื่องนี้ก็จะมีบัญชี Google ของเพื่อนสมาชิกเรียบร้อยแล้วครับ กดคลิกขวาครับ แบ็กออกไปคลิกขวาครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาติด ก็เรียกอะไรดีอะ เราจะมาใส่แอปกัน ตั้งค่าครับ เลือกลงมานี้ตรงนี้ครับ ไม่ใช่สิ ตั้งค่า Big Launcher ครับ เลื่อนลงมาครับ ให้ไปเจอคำนี้ครับ กำหนดรูปแบบของปุ่มและหน้าจอครับ อ๋อ นิดนึง กดแบ็กไปก่อนครับ เอาใหม่ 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 เมื่อเราอยู่หน้าต่างนี้ หน้าจอนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดตรงนี้ครับ ตรงแอป ปุ่มแอปพลิเคชันเนี่ยครับ ปึ๊บ มันก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้เราไปเลือกตรงที่การตั้งค่า Big Launcher นะครับ ก็ไปเลือกนี่เหมือนเดิมครับ กำหนดรูปแบบและปุ่มและหน้าจอ ไม่ใช่สิ ไปรูปบ้านครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้ครับ เราจะเลือกรูปแบบของตารางครับอันนี้คือ6ช่อง อันนี้คือ9ช่อง สมมุตินะครับผมติ๊กตรงนี้ดูนะครับ กดออกไปดูครับ เห็นไหมครับมันจะกลายเป็น9ช่อง กด back ถ้าเราไปเลือก2คูณ4มันก็จะกลายเป็น6ช่องไปดูครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้ อยู่ที่เพื่อนสมาชิกนะครับต้องการจะโชว์แอปกี่แอปต้องการจะโชว์เมนูลัดกี่แอปอะไรประมาณนี้ครับ สำหรับผมตอนนี้ผมจะลองสัก9ช่องแล้วกันนะครับ ผมก็มาเลือก3คูณ4เลื่อนกลับไปตรงนี้ครับตั้งค่าปุ่ม ปึ๊บ อันดับแรกเลยสำหรับผมนะครับปุ่มล่างขวาสุดเนี่ยผมจะย้ายตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับแต่มันย้ายไม่ได้ครับเราต้องมาติดตั้งใหม่เลือกใหม่เราก็คลิกตรงนี้ครับคลิกซ้าย แล้วไปหาไอคอนเมื่อกี้ครับสัญลักษณ์แบบเมื่อกี้ครับ นี่ไงแอปพลิเคชัน ปุ๊บเห็นไหมครับ จากช่องว่างๆสัญลักษณ์นี้มันก็จะมาทันทีเลย นะครับ ส่วนเจ้านี้ครับ เราคลิกซ้ายดูครับ ผมไปลบนะครับล้างค่า ล้างค่า ล้างให้หมดครับ ล้างให้หมดครับ ล้าง ปุ่มนี้ห้ามนะครับจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเลือกครับว่าช่องเนี่ยเราใช้เป็นแอปอะไรดี สมมุตินะครับ เราก็ไปเลือกแอปพลิเคชันครับ แอปอะไรดีเอ่ย แอปต่างๆที่มีในเครื่องมันอยู่ตรงนี้ครับเราก็ค่อยๆเลื่อนหาครับเอาอะไรดี อันนี้ดีไหม DB Switch เห็นไหมครับ แอป DB Switch ที่เราเลือกมาก็อยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นอะไรดี อันนี้ดีไหมสัญลักษณ์ Wi-Fi อยู่ไหนแล้วเนาะนี่ไง คลิก เอาตรงนี้เป็นอะไรดี เป็นนี้ดีไหม File Manager เท่ๆ อยู่ไหนแล้วเนาะ เราเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วเราก็ไปหาครับ เราจะพิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเลื่อนหาก็ได้สมมติผมจะเลือก File Manager ผมก็พิมพ์ตัวอะไรตัว F ใช่ป่ะ ไม่ใช่ตัวนี้อ่ะหาดีกว่า เลื่อนลงมาครับนี่ไงตัวจัดการไฟล์ เห็นไหมครับอยู่ตรงนี้แหละ เอาที่เป็นอะไรดี เอาเป็น TS3 แล้วกันนะ TeamSpeak อยู่ไหนไปหาสิ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เพื่อนๆมองทันไหมครับเนี่ย ผมทำเร็วไปไหม ขออภัยด้วยนะครับ คลิปแรกจริงๆ ไม่เคยพูดยาวขนาดนี้ อ้าว เจอแล้วครับ ตัวนี้เป็นอะไรดี ใส่ Play Store ดีไหม สวยๆ สีมันสวยเนาะ ผมชอบอะ คนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ปรับเปลี่ยนตามความชอบของตัวเองแล้วกันเนาะ อยากจะใส่อะไร วางตรงไหน แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ เราไม่ว่ากัน เจอแล้ว อันนี้เป็นอะไรดี ตั้งค่าดีไหม นี่ไง เอาไว้สำหรับการตั้งค่าหน้าจอเวลาอะไรต่างๆ เนี่ยเราไม่ต้องมากดเข้าเมนูยุ่งยากกดตรงนี้เลย ยังเหลืออะไรอ่ะที่ยังไม่ได้ใส่2แอป อ๋อ เลือกเป็น Real PTT แล้วกัน พิมพ์ก็ได้ พิมพ์ตัว P ไป เนี่ยเราก็คลิกมาแล้ว ส่วนตัวนี้ก็คงจะเหลือแต่อะไร Spinner ถูกไหม ไป Spinner Spinner แล้วก็พิมพ์ก็ได้อ่ะ Application Spinner ขึ้นอะไรตัว S ใช่ไหม Spinner เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก ครบทุกแอปแล้ว กด back ออกไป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  เห็นไหมครับ จากเครื่องเมื่อสักครู่เนี่ย ตอนนี้น่าใช้ขึ้นมายังนะครับ ผมย้ำนะครับ ผมมาแนะนำการทำนะครับ ผมไม่ได้เก่งอะไร ไม่ได้ช่าง แต่ผมทำเป็น และผมก็ทำได้ในแบบของผมแบบนี้ครับ นะครับ จะผิดจะถูกยังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ สำหรับแอปต่างๆ อาจจะมีเวอร์ชันที่มันสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้ที่มันรองรับกับAndroid ของเจ้าเครื่องนี้ครับ ก็ไม่ทราบ เพื่อนๆก็ลองไปแต่งกันดูนะครับ แต่ก็คือเป็นแค่หนึ่งแนวทางครับ ผมจะว่าเป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางที่ผมมาแนะนำว่าผมทำได้นะครับ มาแบ่งปันกันฟรีๆนะครับ ให้เพื่อนได้ลองไปทำไปลองเล่นไปลองใช้กันดูครับ นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดหรอกครับ แล้วก็ไม่มีใครเก่งอยู่คนเดียวด้วยนะครับ ทุกคนทำได้ครับ ผมทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้ครับ นิดนึงนะครับ ปุ่ม K App อยู่ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ตึ๊ดๆ แล้วก็เลื่อน cursor มาทางนี้ครับ นี่คือขึ้นบนลงล่างซ้ายขวา เลื่อนมาทางขวาครับ กด โอเค ก็เป็นการล้างแอป นะครับ โดยประมาณครับ ประมาณนี้นะครับ ขอกำลังใจนะครับ กดหัวใจให้ผมหน่อย <laughs> กดไลค์กดแชร์ว่ากันไป โอเคนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเครื่องรุ่นอื่นรอคลิปต่อไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ